สวัสดีครับจ่านาทศิษย์ท่าซุงนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จ่าจะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องด้วยได้มีโอกาสนะครับ ไปทำบุญ หลายๆที่นะครับ รวมถึง ได้ฟังครูบาอาจารย์นะครับ ท่านเมตตานะครับ พูด เกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะครับ รวมถึงเตือนเรื่องบางอย่างนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ สองห้าหกเจ็ด นี้ สภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ มีปัญหาแทบทุกที่นะครับ ตอนนี้มีปัญหาแทบทุกที่นะครับ ก็ บางที่นะครับ ก็ข้าวยากหมากแพงนะครับ บางที่ก็คือ ประเทศก็เหมือนจะล่มสลาย ก็คือเอาง่ายๆว่าเงินเฟ้อถังแตกอย่างอย่างบางประเทศนะครับ ยกตัวอย่างตอนนี้ก็คือเป็นข่าวดังคืออาร์เจนตินาครับ ซึ่งมีปัญหามานานแล้ว แต่ตอนนี้คือหนักมาก ทีนี้ เราจะพูดถึงว่า ตอนนี้ประเทศไทยนะครับ บางพื้นที่ครับก็ มีภาวะฝืดเคืองนะครับ ก็คือ ข้าวยากหมากแพงนะครับ แล้วรายได้บางบางที่นะครับ ก็ลดน้อยลงนะครับ หลายหลายหลายที่ก็คือ ปลดพนักงานเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ท่านก็เมตตาว่า ยังไงก็อย่าทิ้งคาถาเงินล้านนะครับ อย่าทิ้งคาถาเงินล้านนะครับ รวมถึง ถ้าเรามีวัตถุมงคลนะครับ ที่เด่นในเรื่องลาภนะครับ ลาภผลนะครับ เด่นในเรื่องของอ่าในด้านที่การงานนะครับ หรือว่าเอาง่ายๆตอนนี้เรื่องลาภเป็นหลักดีครับ แล้วเราบูชาคาถาเงินล้านควบคู่นะครับ เพื่ออย่างน้อยให้คลายนะครับ คลายตัวนะครับ หรือบางท่านถ้าเกิด จังหวะผลบุญ หนุนนำพอดีนะครับ ก็จะส่งผล ขึ้นไปขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ มหาราบนะครับ เหรียญคู่มหาราบเอางี้ดีกว่า เป็นเหรียญที่ดีมากๆ อีกหนึ่งหนึ่งเหรียญ และจะเป็นคู่ด้วยนะ ไม่ได้ว่ามีเหรียญเดียวนะครับ จะเป็นเหรียญที่บูชาคู่กันนะครับ หลวงพ่อพูดไว้นะครับ แล้วแล้วสำคัญก็คือทันหลวงพ่อพุทธาภิเษกนะครับ นอกจากจะมีบารมีหลวงพ่อแล้ว มีบารมี อีกพระองค์ท่านหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเป็นใคร ว่าท่านคือใครนะครับ แล้วก็ทำไมถึงมาแนะนำเหรียญนี้ในช่วงเวลานี้ ก็เนื่องจากข้าวยากหมากแพงครับ นอกจากพระคำข้าพระหางหมากที่เราต้องมีให้มากแล้วนะ รวมถึงวัตถุมงคลด้านอื่นๆที่เสริมเรื่องลาภนะครับ สมเด็จปฐมนะครับ รุ่นต่างๆนะครับ รุ่นหนึ่ง สอง สามนะครับ หรือว่าจะรุ่นใดก็ตามนะครับ ที่มีเรื่องลาภเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราบูชาคาถาเงินล้านควบคู่ได้ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ครับ ประสบการณ์เยอะมากๆ มีคนบูชาแล้วเกิดผลจริงมากมายนะครับ ขอให้คุณบูชาจริงๆนะ วัตถุมงคลได้ไปคุณต้องบูชาจริง นอกจากทานศีลภาวนาที่คุณต้องทำแล้วนะ คุณต้องควบคู่ไปคือบูชาจริงๆ แล้วก็ อาราธนาคาถาเงินล้านควบคู่ทุกวัน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่แพง ไม่แพงเลย ถือว่า เหรียญละหลักร้อยอะเอางี้ดีกว่า แต่เป็นเคล็ดที่หลวงพ่อให้ไว้คือบูชาคู่กัน เป็นรุ่นอะไร รับชมครับ นี่คือ เหรียญมหาราชวัดท่าซุงนะครับ พุทธาภิเษกในงานสะเดาะเคราะห์ใหญ่นะครับ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองห้าสามศูนย์ นะครับ เป็นเหรียญที่พุทธาภิเษกในพิธีดีมากๆ ทำไมถึงดี คุณฟังกัน เหรียญนี้นะครับ ออกแบบในช่วงแรกนะครับ เรียกว่าเหรียญขวัญถุงนะ แล้วต่อมาเรียกว่าเหรียญมหาราชในช่วงยุคหลังนะครับ เป็นเหรียญโลหะกระไหลเงินนะครับ หนึ่งชุดมีสองเหรียญนะ ด้านหน้าของทั้งสองเหรียญนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อนะครับ แบบนี้นะ นี่คือด้านหน้า เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่นี่คือด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ วัดท่าซุงเรานะ ส่วนด้านหลังนะครับ แบบนี้จะเป็นยันเกราะเพชรนะครับ เขียนว่าทำบุญต่ออายุหนึ่งเหรียญนะครับ และอีกเหรียญหนึ่งเป็นรูปของรัชกาลรัชกาลที่เก้านะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เขียนว่าทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลปี สองห้าสามศูนย์ ทำไมถึง แนะนำสองเหรียญนี้ คุณฟังอานุภาพเบื้องต้นนะ อันนี้ที่บันทึกไว้นะ แต่ผู้ที่บูชาเป็น เกิดประจักษ์ผลมากมายตั้งแต่ปีสามศูนย์เป็นต้นมาเนี่ย คุณไม่ต้องพูดถึงเลย เยอะมาก อานุภาพ วันนี้นั่งได้อย่างไรสรุปว่าอานุภาพทุกอย่างที่ท่านทำจริงๆเต็มทุกอย่าง การป้องกันด้วยเป็นเมตตามหานิยมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราบนี้ถนัด เวลาญาติโยมรับเหรียญขาวๆ ก็คือเหรียญมหาราบ เหรียญนี้นะ เหรียญคู่เนี่ยปีสองห้าสามศูนย์เนี่ย ไปก็ดี รับแหวนเพชร ก็คือพุทธาภิเษกพร้อมแหวนเพชรจักรพรรดินะครับ ไปก็ดี จงบูชาด้วยคาถาเงินล้าน การสะเดาะเคราะห์ก็คือว่าเราทำความดีให้เหนือบาปที่เรามีไว้ บาปอาจจะตอบสนองเราก็ได้ แต่ว่าข้างหน้าต่อไปเราจะดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า ถ้าเราความดีสูงขึ้นบาปมันจะมีกำลังเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง อย่างนี้เป็นต้น อ่า เห็นไหม อันนี้ อานุภาพเบื้องต้นที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้นะครับ คือบูชาเหรียญนี้ติดกระเป๋าใส่สตางค์นะครับ หรือที่เก็บเงินนะครับ แล้วบูชาคาถาเงินล้านควบคู่นะครับ เงินจะไม่ขาดมือ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ อันนี้คือ อ่าตามที่บันทึกรวมถึงผู้ที่บูชา เกิดผลประจักษ์ต่างๆมากมายกับตนเองนะ แต่คุณต้องบูชาจริงๆนะ อย่างที่ผมบอก อธิษฐานได้ดังหวังตลอด ถ้าจะให้ดีนะครับ บูชาด้วยคาถาเงินล้านนะครับ และปลุกด้วยคาถาหลวงปู่ปานนะ มีลูกศิษย์นำไปบูชาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ผลกันมากมาย เหรียญนี้ถือเป็นเหรียญมหาลาภรุ่นที่สองนะครับผมจริงๆจะมีเหรียญมหาลาภรุ่นแรกนะครับ แต่เดี๋ยวเหรียญนั้นค่อยว่ากันทีหลังครับ ผมอยากจะแนะนำสองเหรียญนี้ก่อน คือหนึ่งนี่คุณดูก่อน เราได้บารมีหลวงพ่อ หลวงพ่อของเราเองเนี่ยคือบารมีที่สุดแล้ว สอง บารมีของ ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ ท่านเป็น พระโพธิสัตว์ที่เมตตามากๆนะครับ คือใคร ที่ทันท่านนะ จะรู้ว่า บารมีท่านมากมายมหาศาล หลวงพ่อเคยพบท่านตอนที่ท่านมาวัดท่าสูงนะครับ ถ้าใครเคยอ่านประวัติจะทราบดี มีโอกาสเก็บบูชาครับ รวมถึง คุณได้บารมีของ ยันเกาะเพชรครับ อานุภาพ ยันเกาะเพชรผม พูดไว้ทุกคลิปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังครับลองย้อนไปไปดูยันเกราะเพชรที่ผมพูดไว้นะ แค่แค่นี้เนี่ยคุณได้บารมีสามอย่างเนี่ย บารมีหลวงพ่อ บารมีล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าบารมียันเกราะเพชร แล้วที่สำคัญนะสองเหรียญเนี่ย บูชาคู่กัน ติดกระเป๋าสตางค์นะ ใส่ในตู้เซฟใส่ในเก๊ะเงินหรืออะไรก็ช่างแต่คุณต้องระลึกถึง และบูชาคาถาเงินล้าน เงินจะไม่ขาดเงินจะไม่ขาดจริงๆด้วยความที่ภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับ นอกจากเราจะต้องทำงานแล้วนะ เราก็ปฏิบัติและมีที่พึ่งทางใจ ติดวัตถุมงคลยังดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล คำนี้ที่หลวงปู่ดูท่านว่าไว้เป็นเรื่องจริงนะ หลายๆคนที่ผมเห็นนะ ในในใกล้ๆตัวผมทั้งนั้นน่ะ เห็นชัดเจนเลยจริงๆ ชัดเจน อย่างน้อยคุณบูชาพระรัตนตรัยครับ ไว้เป็นที่พึ่งครับจะทำให้คุณหนึ่งละอายต่อบาปคุณจะเกรงกลัวบาปนะครับคุณจะไม่กล้าทำนะ สองคุณ มีคุณพระรัตนตรัยไว้เหนือเกล้าเราอะ คุณเดือดร้อนอะไรคุณขอครับคุณขอท่านคุณต้องขอพรนะ คุณต้องอธิษฐานขอพรทุกวัน ใครบูชาไปแล้วนำมาแขวน แล้วก็ไม่ได้อาราธนา หรือว่าไม่ได้ระลึกถึงหรือว่าไม่ได้ขอพร ผลจะเกิดน้อยนะครับ คุณบูชาแล้วอ่ะคุณอาราธนาทุกวัน คุณขอพรทุกวันคุณว่าคาถาเงินล้านทุกวัน คุณทานศีลภาวนาทุกวันอุทิศบุญทุกวันคุณทำให้ครบทุกด้าน คุณทำให้เกิดเป็นกิจจลักษณะชีวิตคุณเป็นวินัยในชีวิตคุณทุกวันทำให้ได้ทุกวัน เป็นสิ่งที่ดี อย่างน้อยเป็นสิ่งที่ดีเป็นเกราะป้องกันคุณครับผม แล้ว อะไรที่มันแข็งตัวมันจะคลายตัวครับ อะไรที่เราขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รับมาเกินนะครับ ขอให้ ขอพรนะครับอาราธนาทุกวันนะครับ เหรียญคู่มหาราบนี้เป็นเหรียญที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ งบน้อยนะ เพราะว่าเหรียญเหรียญของวัดท่าซุงนะครับ ก็คืออย่างเหรียญเศรษฐีเนี่ย พูดกันเป็นหลักหมื่นเลย อย่างเหรียญมหาลาภรุ่นแรกอ่ะอันนั้นก็หลักหลักพันนะหลายๆพันเลย แล้วแต่แล้วแต่เราเจอนะ อย่างสมมติว่าสมมตินะสองพันห้า สองพัน สามพันแล้วแต่นะครับ สภาพ ต่ำกว่านั้นอาจจะมีไหมก็มีแล้วแต่ แล้วแต่เราจะหาได้นะ แต่เหรียญนี้ เหรียญละหลักร้อยอ่ะ ถ้าคุณเจอไม่สวยไม่สวยอาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ แต่เก็บทั้งทีเก็บสวยครับ ผมไม่ได้มีเยอะนะ ผมทำคลิปแต่ละคลิปคือให้ทุกคนรู้จักวัตถุมงคลแล้วนะครับ ผมก็คือรับประกันว่าแท้สากลตลอดชีพ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ช่าง คุณดูได้เลย แท้ ถ้าใครบอกไม่แท้อ่ะตรวจสอบ ผมยินดีคืนเงินหมดทุกบาททุกสตางค์ ซึ่ง ยังไม่เคยเกิดขึ้น รับประกันแท้ก็คือประกันแท้นะครับ ใครอยากได้ เหรียญมหาราบไว้บูชานะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ หรือใครมีอยู่แล้วนะ คุณนำมาอาราธนานะ ใส่กระเป๋าเงินนะ พกติดตัวนะ แต่กระเป๋าเงินน่ะ ถ้าเกิดเอาเหรียญใส่แล้วไม่ใช่ว่า เอาไปนั่งทับนะ ไม่ได้นะ คุณใส่กระเป๋าสตางค์เนี่ย คุณอาจจะห้อยกระเป๋า อ่า crossbody กระเป๋าคาดอกหรือว่าคาดเฉียงลำตัวครับ หรือว่าจะกระเป๋าสะพายหลัง อะไรก็ช่าง ขอให้เป็นกระเป๋าที่อยู่เหนือ ขึ้นไปครับ อย่าอย่านำกระเป๋าสตางค์ที่มีเหรียญ หรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ในกระเป๋าสตางค์นะ อย่าไปใส่กระเป๋ากางเกงแล้วไปนั่งทับนะ หรือว่าต่อให้ใส่กระเป๋าด้านหน้านะ ก็ก็ไม่ดีครับ ไม่ดี เอางี้ดีกว่า ใครจะรับบูชานะครับ เหรียญคู่มหาราบนะครับ แอดไลน์จ่าเหมือนเดิมนะ แอดไลน์นี้นะ เข้าไปในค้นหา ไอ ดี ไลน์นะครับ พิมพ์นะครับ มีแอดนะครับ ด้านหน้าครับ ก็คือ at sign นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณต้องมี at sign ด้านหน้านะ ตัวนี้นะ แล้วคุณก็พิมพ์ N A R T เจ็ดเก้าเก้าแปด นะครับ at sign N A R T เจ็ดเก้าเก้าแปด นะครับ ที่ช่อง ไอ ดี ไลน์นะครับ หรือว่าใครสงสัยสอบถามอยากบูชาครับ โทรเบอร์นี้นะครับ เรื่องวัตถุมงคลนะครับ ได้นะครับ เรื่องอื่นว่ากันทีหลังนะครับ เหรียญคู่มหาลาภนะครับ เป็นเหรียญที่ดีมากๆนะครับ บูชาคู่กันนะครับ บารมีหลวงพ่อบารมีล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ บารมียันเกาะเพชรนะครับ ปกป้องคุ้มครองเรื่องลาภครบทุกด้านครับ ไม่มีด้านไหนเลยที่ขาดนะครับ มีแต่เกินให้แน่นอน บูชาคู่คู่กับคาถาเงินล้านนะครับ เงินไม่ขาดกระเป๋านะครับ เงินไม่ขาดมือนะครับ เชื่อมั่นแล้วปฏิบัตินะครับ แล้วทำนะครับ ขอให้ทำจริงๆนะครับ แล้วคุณจะเกิดผลนะครับ สวัสดีครับ